คงจะดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีระบบอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถทำงานแทนเรา และจะดีกว่านั้นก็คือระบบตัวนั้นไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลย แล้วก็สามารถทำงานได้ตลอดของมันเอง อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เห็นว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลย แล้วก็แค่มันระบบน้ำหมุนวนของมันไปเรื่อยๆ เอาไปประยุกต์ใช้รดน้ำต้นไม้หรืออะไรพวกนี้ได้เป็นการดีเลยครับ ระบบนี้ทำงานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะว่ามีใช้อะไรบ้างนะครับ ขวดน้ำนะครับ ไซส์เดียวกันนะครับสามขวดนะครับ ขวดน้ำสามขวด สอง หลอดนะครับ หลอดที่ต้องใช้นะครับ สาม มีดกับกรรไกรนะครับ สี่ กาวร้อนครับ ห้า บัตรกรีหรือว่าสว่านนะครับ อันนี้ไว้สำหรับเจาะรู หก ครีม ไม่ใช่ครีมนะครับ ครีม เอาไว้ในกรณีที่คุณจับตัวบัตรกรีร้อน คุณต้องใช้ครีม เพราะกันมันจะพองนะครับ ไม้ตียุง เอ๊ะ ชักเริ่มไม่ใช่ ไม้ตียุงเกี่ยวอะไร ในกรณีที่คุณทำในป่าแล้วยุงมันเยอะ คุณต้องใช้ไม้ตียุง โอเคครับ
พอเธอพอแล้วพอพอเธอควรพอได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ รูปทรงเราต้องทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ สามถังก็จะต่อกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไง เราจะต้องเอาฝาสองอันตัวนี้ติดกันก่อน ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ เชื่อมให้ติดกันก่อน โดยใช้กาวร้อน พยายามกดให้มันตรงนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่ให้หน้าสัมผัสเนี่ย ฝาสองอันนี้สนิทกันจริงๆ จะได้ไม่มีช่องว่าง ถ้ามันมีช่องว่างมันอาจจะให้น้ำไหลออกมาได้นะครับ รอมันแห้งนะครับ ช่วงรอมันแห้งนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาเจาะตูดไอตัวนี้รอนะ ผมใช้คัตเตอร์ดีกว่า ไอตัวนี้จะเป็นไอตัว tower ชั้นที่สองอ่า นี่เราก็เจาะรูเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะชั้นที่สองนะครับ เราต้องเจาะรูให้ใหญ่ไปเลยนะครับ นี่ ส่วนตัวไอตัวฝาปิดชั้นหนึ่งกับชั้นสองตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เจาะรูสองรูนะครับ ตรงข้างซ้ายขวาหน่อยนะครับ อย่าเจาะตรงกลางนะ เพราะเราต้องเอาหลอดสองหลอดนะแหย่ลงไปนะครับ อ่า ได้ทั้งสองรูแล้วนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับเราเอาหลอดนะครับมาต่อกันนะครับ ต่อเพื่อให้ยาวนะครับแล้วก็ต่อทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหลอดยาวตัวนั้นนะครับวิ่งจากข้างล่างขึ้นไปถึงข้างบนนะครับหลอดตัวต่อเมื่อกี้นะครับตัวนี้จะวิ่งจากข้างล่างเลยนะครับขันตัว tower ตัวชั้นหนึ่งนะครับให้แน่นแล้วก็เราขันฝาตัวนี้นะครับตัวนี้ tower หนึ่งนะครับตัวที่ไม่ได้เจาะรูไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวนี้เราก็ขันฝาไปให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วไอ้หลอดตัวต่อตัวนี้เสียบลงไปนะครับเสียบลงไปจนเกือบถึงข้างล่างเลยนะครับ เกือบชนข้างล่างเลยนะครับ
Okay.
แล้วเราก็หยอดกาวซีลให้แน่นเลยครับอย่าให้มีช่องว่างเลยครับ ต่อไปนะครับเสียบหลอดที่สองนะครับให้โผล่ลงไปข้างล่างนิดเดียวนะครับลงไปนิดเดียวนะครับจะเห็นว่าตรงนี้โผล่ไปแค่คอขวดเองนะครับก็หยอดกาว
Okay.
กาวนี้ต้องหยอดให้แน่นนะครับเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำรั่วลงไปนะครับ ตัว tower ที่สองนะครับจะเป็นตัวที่เจาะตูดเมื่อกี้นะครับตัวนี้เราก็ประกอบ tower ชั้นสองเข้าไปนะครับ tower ชั้นสองเนี่ยพอประกอบปุ๊บไอตัวหลอดยาวเมื่อกี้นะครับจะต้องโผล่ออกมาจากช่องที่เราเจาะไว้นะครับถ้าไม่โผล่แสดงว่าหลอดเราเนี่ยสั้นไปนะครับต้องโผล่มาแบบนี้
Okay.
ต้องโผล่แต่ตัวหลอดสีน้ำตาลนะครับจะต้องไม่โผล่ต้องอยู่ใน tower สองนะครับ เสร็จแล้วไอตัวฝาที่เราเจาะไว้เมื่อกี้นะครับของ tower สามนะครับให้เอาหลอดที่โผล่มานะครับโผล่ทะลุไอตัวหลอดนี้มานะครับแล้วก็ซีลปิดเลยนะครับปิดให้แน่นเลยนะครับอย่าให้มีช่องว่างเลยนะครับพอปิดแน่นปุ๊บเนี่ยหลอดตัวยาวนะครับจะต้องโผล่มา
Okay.
เสร็จแล้วหลอดอีกอันนึงนะครับจะอยู่แค่ tower สองนะครับประมาณนี้ นะครับหยอดกาวให้ให้ติดเลยนะครับ มีตัวหนึ่งที่โผล่มานะครับอีกตัวหนึ่งก็ตัวยาวตัวขาวที่ใส่ล่าสุดนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ tower สามเนี่ยเราจะต้องตัดนะครับตัดเพื่อเป็นเหมือนกระถางน้ำนะครับ นี่ครับเราก็จะเอาแค่คอขวดตรงนี้นะครับตัดออกมาตัดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับขันลงไปเลยนะครับ ขันไอ้ตรงเกลียวตรงนี้นะครับให้ไปลงที่เกลียวฝาตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ tower หนึ่ง tower สอง tower สามนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับว่าน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับก็คือให้เรานะครับเทน้ำขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ คือน้ำเนี่ยมันจะไหลจาก tower สามเนี่ยลงไปอยู่ที่ tower หนึ่งนะครับแบบนี้มันจะไม่ผ่าน tower สองนะครับเพราะว่าหลอดไอตัวที่ยาวเมื่อกี้นะครับจะวิ่งลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราซีลไม่ดีอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะรั่วตรงนี้แล้วมันจะมาค้างลง
Okay.
tower สองแปลว่าอันนี้ผิดนะครับกรอกเสร็จปุ๊บต้องลง tower หนึ่งข้างล่างเลยนะครับตอนนี้ tower หนึ่งก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ tower สองจะต้องไม่มีน้ำนะครับ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเต็มน้ำนี่ก็ลงไป จะผ่านตัวหลอดยาวเมื่อกี้นะครับลงไปถึงข้างล่างเลยพอกรอกเสร็จปุ๊บจนเต็มแล้วนะครับจนมันล้น tower สองครับให้เราเทเทนะครับเทแบบนี้ เพื่อให้น้ำจาก tower หนึ่งเมื่อกี้นะครับไหลมาค้างอยู่ตรง tower สองนะครับ นี่ถ้าเกิดระบบซีลดีนะครับทุกอย่างจะไม่รั่วนะครับจะเป็นไปตาม step นี้เลยนะครับ เห็นไหมครับน้ำจะไหลจาก tower หนึ่งมาเต็มที่ tower สองนะครับตอนนี้ผมกลับหัวพลิกหัวอยู่นะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็น tower หนึ่งนะครับอันนี้เป็น tower สองนี่เป็น tower สามนะครับมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ จนมันสุดนะพอมันสุดตัวนี้มันอั้นไม่อยู่มันก็จะ reverse ออกมาที่เป็นปากทางนี้เองนะครับเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแล้วระบบมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอเราเทน้ำตรง tower สามลงไปนะครับดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่น้ำตรงนี้ มันจะลงถูกเบียดไปเรื่อยๆแล้วน้ำจะพุ่งขึ้นมานะครับ มันก็จะหมุนวนเรื่อยๆน้ำตรงนี้ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไปเล่นได้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับทำกันสนุกๆที่บ้านไปลองฝึกทำกันดูได้ตามขั้นตอนวิธีการแบบเมื่อกี้เลยนะครับส่วนใครจะไปประยุกต์ใช้ทำให้มันใหญ่ให้มันสูงหรือให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อให้มันหมุนวนได้นานขึ้นก็ลองไปศึกษาดูลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ก็สาระความรู้วันนี้ดีๆนะครับเอามาเล่ากันฟังนะครับกับวิศวะว้าวนะครับมีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้หรือว่ามีอะไรที่อยากให้เราทำรีวิวหรือคลิปอะไรเนี้ยนะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ